ครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยครับแล้วก็ทั้งหลังผมนี่ก็คือน้ำตกห้วยหลวงครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะครับหน้าฝนกำลังมาน้ำกำลังหลายครับผมจะเห็นนักท่องเที่ยวเห็นผู้แสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเป็นพากันมาเที่ยวกันครับมื้อนี้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งความสวยงามของน้ำตกกันครับผม มา และนี่ก็คือน้ำตกยอดฮิตของจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีชื่อว่าน้ำตกห้วยหลวง น้ำตกแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย นี่ก็คือบรรยากาศภายในบริเวณน้ำตกห้วยหลวง ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ และเหมาะแก่การไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดเป็นอย่างหลายเลยครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมักการเล่นน้ำและก็ชื่นชอบในการพักผ่อนแบบธรรมชาติ เดินทางมาเที่ยวอย่างต่อเนื่องเลย โอ้ถึงแล้วครับน้ำตกประโอนละออ น้ำตกที่ก็ต่อมาจากน้ำตกไอ้ห้วยหลวงด้านบนนะครับ เป็นสายเดียวกันนะครับผม ซึ่งเดินเข้ากับใส่ ทางธรรมชาติยางลัดเลาะลงมากับบ่ไกลปานใดครับ แต่มาเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเลยนะครับผม ว้าว
ครับอยู่ในส่วนของนะครับอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับก็ แหล่งท่องเที่ยวเรามันก็จะเป็นช่วงฤดูกาลเนาะนะครับแต่ถ้าในกรณีฤดูกาลท่องเที่ยวก็คือช่วงหน้าฝนนี่ประมาณปีนี้ก็คือกรกฎาน่าจะไปถึงประมาณสักธันวานะครับน่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับก็มากมายนะครับหลายกลุ่มเนาะนะครับในส่วนของมาตรการดูแลก็คือ มีเจ้าหน้าที่นะครับประจำจุดนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็คือชุดพยาบาลนะครับที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติได้มีการจัดฝึกอบรมที่เขาใหญ่แล้วก็มีรถช่วยเหลือนะครับ ครับอยู่ในส่วนของนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่มานะครับเพราะว่าทางลงมานะครับน้ำตกห้วยหลวงนี่มันเป็นบันไดลงมานะครับหลังศูนย์บริการมีความลาดชันประมาณ 70% นะครับของความลาดชัน มันก็จะมีชันบ้างไม่ชันบ้างนะครับมีบันไดทั้งหมด273ขั้นบันไดนะครับแต่ถ้าหากว่านะครับเราก็จะแนะนำว่าถ้านักท่องเที่ยวไม่ไหวนะครับคนไหนไม่ไหวหรือว่าสุขภาพร่างกายนะครับไม่เต็มที่นะครับก็คือจะไม่ให้ลงมาให้ดูแค่จุดชมวิวนะครับเรามีจุดชมวิวให้ท่าน ได้ดูน้ำตกได้มองเห็นน้ำตกนะครับสวยงาม ครับอยู่ในส่วนของน้ำตกตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าน้ำตกบะโอนละออ นะครับ ก็คือ เป็นน้ำตกที่ สวยรองจากน้ำตกใหญ่บะโอนละออก็แปลว่าน้องสวยรองจากพี่ก็คือน้ำตกใหญ่นะครับอันนี้สูง7 เมตรน้ำตกใหญ่45นะครับเลยจากน้ำตกใหญ่นะครับเดินขึ้นไปตามลำห้วยนะครับประมาณ1 กิโลก็คือจะเป็น แก่งกะเลานะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับตรงนั้นจะเหมาะสำหรับการที่ ในส่วนของนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำนะครับตรงนั้นนะครับเป็นต้นน้ำของน้ำตกแล้วห่างจากแก่งกะเลานะครับไปทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นน้ำตกสลาลีพิลมนะครับซึ่งเป็นน้ำตกที่สูง3 เมตรก็เหมาะสำหรับการที่พวกนักท่องเที่ยวจะมานวดตัวอะไรประมาณนี้ครับปีนี้นะครับรู้สึกว่าจะคึกคักมากนะครับอยู่ในส่วนของน้ำตกห้วยหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางห้วยหลวงทางแก่งกะเลานะครับอยู่ในส่วนของตรงนี้ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะทุกวันนะครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่ลานจอดรถของเราก็เต็มจอดตามไหลทางก็เต็มต้องไปจอดอยู่ข้างนอกนะครับก็คือใช้รถบริการทางอุทยานนี่ทยอยเข้ามาทยอยนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ อันนี้ก็มันก็จะมีปัญหาเรื่องลานจอดรถนะครับแต่ตอนนี้ท่านหัวหน้าก็พยายามพูดคุยแล้วก็พยายามปรับปรุงอยู่ในส่วนของลานจอดรถเพราะว่ามันเป็นอุทยานเนาะครับอยู่ในส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาเที่ยวในน้ำตกเนาะนะครับอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยมีน้ำตกมีแก่งกะเลานะครับเราห้ามนะครับอยู่ในส่วนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามาในเขตอุทยานนะครับ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับห้ามส่งเสียงดังอันเป็นการรบกวนแก่คนหรือสัตว์นะครับอยู่ในส่วนห้ามพกพาอาวุธเข้ามา แต่ถ้าหากว่านะครับในส่วนของพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ ทั่วประเทศนะครับ อยากจะเข้ามาท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามก็โทรมาได้นะครับ อยู่ในส่วนของสายด่วนสายตรงของกรมอุทยานก็คือ 1362 1362 นะครับ โทรไปแล้วก็ บอกนะครับว่าอยากมาเที่ยวตรงนี้ตัวนี้ก็มีอะไรอันนี้ประมาณนี้นะครับในส่วนของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนาะนะครับ ปกติแล้วนะครับอยู่ในส่วนของน้ำตกแห่งนี้ เราก็มีเจ้าหน้าที่นะครับดูแลนะครับ หลายท่านนะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับในส่วนของนักท่องเที่ยวที่คิดว่าจะจมน้ำ แล้วเราก็ยังมีแนวทุ่นนะครับ แนวทุ่นขึงไว้นะครับ ให้นักท่องเที่ยวเล่น เฉพาะในบริเวณแนวทุ่นนะครับ ที่เราขึงไว้นะครับ ห้ามเกินเลยเป็นเด็ดขาดเพราะน้ำมันลึกนะครับ อยู่ในส่วนตรงนั้น ก็ฝากในส่วนของนักท่องเที่ยวก็ต้องเชื่อฟังในส่วนของคำสั่งของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
มาจักคนครับมื้อนี้
มากับตาค่ะ มากับพ่อค่ะ
โอ
2 คน
้
<chuckles>
เป็นจั่งใดมาเห็นน้ำตกมื้อนี้แล้ว
ไม่ก็ตื่นตาตื่นใจอยู่หั้นแหล้ว
บ่ครับ
สมัยแต่กี้ลงมาเบิ่งบ่ได้เดะสมัยแต่กี้เคย
แม่นบ่ครับเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดทางมาใหม่เนาะ
เฮ็ดใหม่
เฮ็ดสะดวกขึ้นแล้วก็มีทางย่างทางอันนี้ให้อำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุเนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
รู้สึกว่าเป็นจั่งใดครับไอ้เพิ่น
ไม่ก็ดีอยู่ลงมาเห็นสมัยแต่กี้ได้ยินแต่เสียงบ่เคยได้ลงมาเห็นดอกแต่กี้
ครับ ครับ อันนี้ได้ลงมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่างามเนาะครับเนาะสมคำร่ำลือเนาะ
แม่น แม่น แม่นสมัยแต่กี้ได้แต่ส่องเบิ่งไกลไกลแล้วก็ได้ยินแต่เสียงแต่กี้ตั้งสมัยแต่20
ครับ
ปีที่แล้วแม่เคยมาอยู่เทื่อหนึ่ง
ครับ
สมัยตั้งแต่บ่ทันได้มีทางแบบนี้
อืมตั้งแต่เพิ่นปรับปรุงทางมานี่แล้วรู้สึกว่าโอ้สะดวกสบายแรงเนาะ
โอ๊ยแต่เป็นทาง แบบทางขี้หินพู้นแหล้ว
แล้วก็
<chuckles> แต่กี้
วิวธรรมชาติครับก็ หาบ่ได้เนาะแบบนี้เนาะครับเนาะ
แม่นอุ๊ยก็เลยว่าทรายมันมาแต่ทางใดทรายจั่งว่ามันคือมีจั่งว่า
ครับ
ก็ยัง
แล้วก็มาเห็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวเนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ สิไปไสต่อครับมื้อนี้มีแพลนไปทางใดต่อ
อันนอนอยู่นี่ลูกแม่นอนอยู่นี่นอน
ตอนอยู่อุทยานนี่บ่ครับ
จ้าพักอยู่
การติดต่อเป็นจั่งใดการประสานงานไอ้แหล่งท่องเที่ยวเพิ่นนี่
ก็
ติดต่อมาจั่งใด
บ่ได้ติดต่อหยังมาแล้วมาโลด
มาโลดก็ เขาประสานงานตรงจุดประสานงานนั่นบ่ครับ
ก็มาติดต่อมาถามเพิ่นนี่โลด จ้าเพิ่นก็
เพิ่นก็อำนวยความสะดวกให้เนาะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ ไอ้ต้อนรับดีเนาะครับเนาะ
จ้าเจ้าหน้าที่ก็มีแต่เด็กน้อย
โอ้ ครับ
<chuckles> เจ้าหน้าที่เพิ่นถามแม่เคยมาแต่ปีใดเคยมาแต่ปี47แล้วว่าหมู่เจ้าหั้นก็เกิดก็เลยว่า <laughs>
<laughs> ครับผมอ้าวมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับ
อ๋อจ้าๆๆดีจ้ะ <chuckles>
เอามื้อนี้ผมก็มาพ้อนักท่องเที่ยวอีกคู่หนึงแหละครับเพิ่นมาเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันนั่นแหละ <laughs> มาจากไสครับมื้อนี้
เดชอุดมจ้ะ
จากเดชอุดมทั้งสองเลย
แม่นจ้ะ
มาตั้งแต่ชั่วโมงฮอดนี้ครับ
ออกเดินทางเที่ยงค่ะ มาฮอดนี่ประมาณบ่ายกว่าๆ
บ่ายกว่าๆแล้วได้มาเห็นน้ำตกเฮาแล้วเป็นจั่งใดมื้อนี้
แม่น ก็
ได้เล่นน้ำแล้วบ่
ยังอยู่จ้ะ <laughs>
งามสมที่เขาไอ้โปรโมตไว้บ่
เออ งามอยู่จ้ะ แต่ว่าหั้นเมื่อยเวลาตอนลงก็เมื่อยแล้วบ่อยากคิดตอนขึ้น <chuckles>
บ่อยากขึ้นตอนขึ้นเนาะแนมขึ้นไปแล้วโอ๊ย
แม่น <chuckles> ลงมาก็ขาสั่นล่ะ <chuckles>
เด้อ ขาสั่นแล้วเนาะ ไอ้ ฝากเชิญนักท่องเที่ยวนะครับว่ามาเที่ยวน้ำตกเฮานี่
ฝากเพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้อง อาวอาเด้อจ้า มาเชิญรับชมน้ำตกห้วยหลวงได้นะคะ อยู่อำเภอนาจะหลวยนะคะ หนูก็เชิญบ่เป็นเด้อบัดนี้ <laughs>
<laughs> บ่เป็นหยังเอามาเที่ยวกันได้หลายนะครับเนาะน้ำตกเฮากำลังงามน้ำกำลังไหล
ค่ะ
กำลังใสนะครับเนาะเป็นตาเล่นแรงจักหน่อยสิไปเล่นต่อบ่ครับนี่
ค่ะ จ้ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับ ครับพี่น้องต้องบอกว่าน้ำนี่เย็นแห้งเลยครับผมแนมไปข้างล่างนี่ก็สิมีปลาฝูงปลาลอยมานำน้ำครับผม ซึ่งตรงนี้มันก็สิบ่ลึกปานใดนะครับมันก็สิมีแนวกั้นเพิ่นก็สิมีแนวกั้นว่า น้ำลึกบ่ควรไปเล่นนะครับตรงนั้นครับผม โอ้ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็แนะนำให้มาช่วงนี้เลยนะครับผมกำลังน้ำกำลังสวยครับ พี่น้องครับความสนุกกำลังสิเริ่มขึ้นแล้วครับ <laughs> จากเมื่อกี้ยังบ่ทันสนุกปานใดครับ มันสิสนุกตอนย่างขึ้นเมื่อครับพี่น้อง บรรยากาศระหว่างทางก็รู้สึกว่า สิมีแต่ความลาดชันขึ้นไปข้างหน้านะครับ แนวเบิ่งนักท่องเที่ยวตอนนี้กำลังลงมาหลายเลยครับผม เพิ่นกำลังสิมาเที่ยวน้ำตกกันครับ แต่ทางนี้เที่ยวแล้วแล้วสิไปแก่งกะเลาต่อพุ่นล่ะครับ บรรยากาศนี่ตอนนี้ก็แล้ว พี่น้องครับหลายคนเพิ่นว่ามาเที่ยวน้ำตกห้วยหลวงนี่ สิได้พ้อกับผู้สาวผู้หนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่นชื่อว่าสาวลาวครับ ซึ่งสาวลาวนั้น <laughs> สิเป็นจังไดเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ นี่แหละครับผม บ่แม่นผู้สาวทางใดนะครับ นี่แหละครับที่มาของคำว่ามาพ้อสาวลาวครับผม สาวลาวของแท้ สาวลาวขึ้นเมื่อ จุดตัวนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เพิ่น เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางที่จากน้ำตกขึ้นมาฮอดจุดนี้เพื่อที่จะพักผ่อนแล้วก็เป็นจุดชมวิวนำนะครับ
ไก่เฮานี่ก็สิมีรีผีมีควันมาเพ่ง
พี่น้องครับ ย่างขึ้นมา
ไอ้ตาดผาสวมเนาะ
ย่างขึ้นมาก็หลายขั้นเติบเดี๋ยวมื้อนี้ผมอยู่กับหัวหน้าไอ้บุญธรรมสิงห์อ่อนครับเพิ่นเป็นหัวหน้าอยู่นี่ครับไอ้ผมขอถามหน่อยครับว่า
ว่า
บันไดที่เขาย่างมาเมื่อกี้นี่จักขั้นครับผม
273ขั้นครับ
โอ้
ลง
ครับผม
ขึ้นมาก็273คือเก่า
โอ้ยเนาะ
รวมกันแล้ว546ครับ
546 ขั้นครับ
ครับพอขึ้นพอลงครับบ่เมื่อยครับบ่เมื่อยบ่เมื่อยพอดีครับ
ลาอุทยานภูจองนายอยนี่เป็นหยังเขาคือตั้งชื่อนี่ครับมันมาจากไสครับ
มาจากกกไม้ต้นหนึ่งที่ชื่อกกบักจอง
กกบักจอง
ภูจองครับผมมีกกบักจอง
มันเป็นแนวใดเนาะบัดทีนี้
มันจะมีอยู่ทั้งหน้าศูนย์นี่นะครับ3ต้นอยู่นะครับ
ครับ
ครับผมมันเป็นตัวมหัศจรรย์เด้ออกมาใหม่ๆใบมันจะเป็นรูปใบโพธิ์เด้พอโตมาหน่อยก็จะเปลี่ยนเวอร์ชันใบเป็น3แฉกเป็น5แฉกกลับมาเป็นใบโพธิ์เก่า4 ปีออกมาเท่านึง
เป็น โอ้4 ปีออกมาทีหนึ่ง
บักจองครับผมครับไอ้คำมันหน้าย่อย
ครับ
มันยังไม่ทันที่สุดคำมันหน้าย่อยมันเพี้ยน
ครับ
เพราะว่าพิมพ์ประกาศแตะกอนเนี่ยมันเป็นเครื่องพิมพ์ดีด
หน้าย่อย ครับ
หมึกมัน แห้งๆเนี่ยจังหน่อยพอดีสลามก็ไม่โทษมันติดพลังล่างผู้ตัวท่านก็เลยตัดขีดออก
ครับ
ก็เลยมาพิมพ์เป็นภูจองนายอยแต่ปกติแล้วมันเป็นภูจอง
จากที่เป็น น้ำย้อยอ๋อ
น้ำย่อยครับน้ำย่อยน้ำย่อยไอ้คำว่านายอยเพี้ยนมาจากคำว่าน้ำย้อย
อันนี้ก็คือ อ๋อครับโอ้เฮาก็ฮู้คือกันเด้อว่ามันเป็นที่มาที่ไปมันจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับผมแต่มันตั้งอยู่ในเทือกเขาตัวนี้เด้อพนมดงรัก
อ้าว ครับ จุดนี้คืออยู่ในเทือกเขาพนมดงรักบ่ครับ
ครับ ครับผมอุทยานแห่งชาตินะครับเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีตั้งอยู่
อืม
เพราะว่าของเขามันจะควบคุมอยู่3อำเภอบุญทลิกตำบล
ครับ
ห้วยคาน่าจะรวยตำบลน่าจะรวย อำเภออีกอำเภอหนึ่งต่อไปทัดไปหนีนะครับวอเตอร์สแตน
ครับ
อำเภอ น้ำ
น้ำยืนอ๋อ
น้ำยืนครับ
บ่เตะแตนโอ้ยเหงื่อแตกเลย
ตำบลดมประดิษฐ์ครับ มีพื้นที่อยู่400,000 กว่าไร่ครับผู้จองนายอย
โอ้
428,750 ไร่
ครับ
686 ตารางกิโลเมตร
อืม
ตั้งอยู่เทือกเขาพนมดงรักเทือกเขาพนมดงรักเกิดขึ้นอยู่จังหวัดอุบลครับ
ครับ
ทอดยาวไปศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์
ครับ
แล้วก็ไปเชื่อมต่อนะครับกับเทือกเขาดงพญาเย็นเขาใหญ่
อืม
นะครับทอดยาวไปทางพุ่นนะครับ
แล้วอุทยานเฮานี่ขึ้นตรงอยู่กับหน่วยใดครับนี่ครับสำนัก
สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่9นะครับวงเล็บอุบลราชธานี
โอ
นะครับ
้
ทางออกไปยโสธร
ครับผม อ่ะ
เมื่อยป่ะครับ
เมื่อยก็ได้ ความรู้เล็กๆน้อยๆหลังจากที่ขึ้นไปน้ำตกเมื่อกี้นี่ก็ไปผมก็ลงไปไอ้น้ำตกห้วยหลวงแล้วก็ต่อไปด้วยน้ำตกไอ้ น้ำตกอะไรนะพระโอนละออโอ้
พระโอนละออน้ำตกห้วยหลวงนี่ที่สูง45พระโอนละออนี่สูง7 เมตร
สูง 45เมตรบ่ครับน้ำตกห้วยหลวงนี่
ครับผม ถ้าเราลงไปปุ๊บมันสิเห็นหาดทราย
อ๋อหาดทราย
อยู่ในส่วนของใต้ครับผมเพราะว่าเทือกเขาของเราเป็นเทือกเขาหินทรายมีสปาปลาพร้อมเด้มันเวลาไปแช่น้ำปุ๊บปลาที่มาตอด
อัน ปลาเนี่ยเอามาเลี้ยงเองบ่ครับหรือจังได
บ่ครับปลาธรรมชาติครับเขาเรียกว่าปลาจาดหางเหลือง
ปลาหยังกันนะครับ
ปลาจาดหางเหลือง
ปลาจาดหางเหลือง
มันสิคล้ายๆกันกับปลานวลจันทร์นี่แหละหางมันสิมีก้างมีหยังซั่นแหละมันก้างมันหลาย
โอ้ ครับผมมันกินได้อยู่บ่ครับบัดนี้
กินได้ครับกินได้
อ๋อกินได้อยู่แต่ว่าเขาบ่นิยมกินนะครับเนาะเขา
ครับผมครับครับ
บ่อนุญาตนะครับเนาะ <laughs> แล้วก็ต่อไปก็คือน้ำตกปะโอนละออ
ปะโอนละออกะเฮาย่างจากตรงใหญ่ลงไป100 เมตรไปฮอดนะครับมีทางลงมีหยังสะดวกตัวนั้นสูง7
100 เมตร
เมตร ก็เหมาะอยู่นะครับแต่ว่าอยากฝากในส่วนของพี่น้องนักท่องเที่ยวเวลาไปเล่นน้ำบ่ฮู้จักว่ามันมีหินมีหยังเนาะลางเทื่อก็ไปโดดไปหยังลงนะครับบ่อยากให้โดดลงนะ
ครับ ครับ อ๋อ บ่ควรโดดเนาะครับเนาะเพราะว่ามัน
ครับผมอย่าไปโดดไปเด็ดขาดเด้มอง
แล้ว ผมสังเกตเห็นว่าไอ้พื้นที่ทางเดินเฮาลงมีการปรับปรุงใหม่หลังจากที่เคยมาแล้ว
ครับครับครับ ครับครับผม
มีแนวคิดมาจั่งใดครับ
ก็เมื่อก่อนนี่มัน อากาศมันมืดมันอึมครึมเนาะอึมครึมบ้านเฮาว่าอึมครึม
อืมครับ ลงไปก็หมื่นเนาะเป็น
มันมืดมันหยังจังซี่มันอึมครึมมันร้อนมันหยังนี่เลยก็ปรับออกให้มันโล่งๆเนี่ยเพื่อนักท่องเที่ยวแบบว่ามองเห็นทัศนียภาพที่มันกว้างกว้างขวางกว้างขวาง
เออ ครับแนมเบิ่งแล้วครับ กว้างขวางขึ้นกว่าเก่าเนาะแนมเบิ่งเป็นตาเบิ่งครับผมแต่ว่าผมสิไปอันนี้ต่อนะครับไอ้แก่งกะเล่าไหม
ครับผม ครับผม แก่งกะเล่าเดี๋ยวจะพาไป
อันแก่งกะเล่าเป็นมาจั่งใดเด้อภาพ
เป็นต้นน้ำของน้ำตกแต่ก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในส่วนของน้ำตกสาราลีพิรมน้ำ
รวม อ่า
นะครับอยู่ห่างใกล้ๆกันห่างกันประมาณ70 เมตร
ครับผม แก่งกะเลาตั้งอยู่ก่อนถึงน้ำตกห้วยหลวง เขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย เป็นแก่งหินกลางลำธารห้วยหลวง ที่มีธารน้ำไหลผ่านก่อนที่จะไหลลงสู่น้ำตกห้วยหลวง ธรรมชาติรอบๆก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ น้ำใสไหลเย็น บรรยากาศร่มรื่น รถยนต์เข้าถึงได้
นี่กอกระเล่านี่ครับนี่เห็นบ่
ครับ
นี่ แกงนี่เรียกตามกอนี่คือกอกระเล่า ก็เลยเรียกแกงกะเลานะครับและแกงกะเลาไปนี่ก็จะเป็นแกงสวน3,000 ปี
แก่งสน3,000 ปี
นั่นเห็นบ่นั่นไปมันบ่
โอ้แก่งสน3,000 ปีคือมาจากต้นสนมันครับ
ครับผม ไอ้บ้านตะบอนนี่เรียกแกงแปลกเพราะว่าเขาบ่เคยหูต้นสน มาที่นี่ตอนนั้นหัวหน้าอุทยานแกกระจกมาเป็นนักวิชาการมาแล้วแกก็เลยบอกว่าอย่าไปเบิ่งแกงแปลกไปฮอดแล้วมันบ่แม่นต้นแปลก มันเป็นต้นสูง3,000 ปีเลยเนาะแกงสนแกงกระสนแกงสน แกงสนแกงกระเล่าหนุ่มพวกเอิญวังมันไปเรียกเดียวคนที่หุ่นเดียวกัน แล้วก็น้ำตกสนารีพิรม บอกพี่ไปยัง ห่างจากตรงนี้ไป70 เมตรครับ
แล้วจานี่บ่ครับสนารีพี่โดม
ครับ นั่นไปทาง
มาฮอดแล้วครับอีกหนึ่งจุดครับน้ำตกสลาลีพิรมมันครับ
ครับผมครับครับ
เป็นมาเป็นไงครับคือได้ชื่อเลยครับ
หม่อมหลวงสลาลีกิติยากร
ครับ
เพิ่นมาเที่ยวมาหยังเพิ่นมาเห็นน้ำตกหมู่นี้เพิ่นก็เลยตั้งชื่อน้ำตกหมู่นี้ตามชื่อเพิ่น
คือเพราะว่าเดินทางมาจากไอ้แก่งกะเหล่าบ่ไกลนะครับเนาะ
แก่งเรา ครับ
ใช้เวลาย่างมาใกล้ๆที่70
70 เมตร
เมตรนะครับเนาะ
ครับผมน้ำตกตัวนี้สูง3 เมตรครับ
สูง3 เมตรเป็นหมดเป็นอ่างหน่อยๆพอได้สิลงเล่นได้นะครับ
ครับผม ครับ ได้ครับเหมาะสำหรับการที่เฮามานวดดูเจ็บหลังปวดเอวที่หน้า
ได้ยินว่าเจ็บหลังปวดแอวนี่มา
มาให้ทาราบำบัด
ให้น้ำ มาให้คนหลายเขา
ธรรมศาสตร์บำบัดนะ
ธรรมชาติบำบัดเลย
ครับผมครับ อ่ะมาลงไปเบิ่ง
ไอ้เมื่อกี้ผมเห็น การเก็บขยะไปนำอยากจะฝากหยังกับนักท่องเที่ยว
ครับอยู่ในส่วนตรงนี้เนาะนะครับโดยเฉพาะแก่งกะเหล่าเฮาเนี่ยมันสิบ่มีถังขยะเลยเด้
ครับ
นะครับ ฉะนั้นนะครับอยากให้พี่น้องนะครับมีจิตสำนึกอยู่หน่อยว่าขยะนะครับมันเป็นสิ่งปฏิกูลเนาะเวลาเขามาเห็นก็อยากให้เก็บนะครับ
เอาเขามาแล้วก็เอาเมื่อนำแนวสิเนาะ
ครับผมครับขยะมันจะมีโครงการอยู่ขยะคืนถิ่นนะครับมีป้ายบอก
อ๋อ ครับ
นะครับอยู่ในส่วนตรงนี้เนาะ เพราะว่าอยู่ในส่วนของหม่องนี้มันยังมีสัตว์ป่าเด้
ครับครับ
เป็นพวกลิงเป็นพวกหมูป่าเป็นพวกหยังแต่สมมุติว่า ถุงพลาสติกนี่เขาใส่เข้ามาแม่นบ่มันมีกินมีเวลาเขาแกะกินกับข้าวเรียบร้อยนี่วางไว้ปงไว้เวลาหมูป่ามันมาดมเบิ่งทางหมู่นี้มันมีรสมีกลิ่นมันอาจจะกินเข้าไปแล้วมันก็สิไป
ติดติดนะครับเนาะ
ครับผมอุดตัน ลำไส้มันอาเจียนสัตว์ป่าสัตว์ไส้ได้อันนี้ก็เป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ แล้วอุทยานของเรานี่เปิดจักโมงปิดจักโมงครับช่วยครับผม
ครับ ครับอยู่ในช่วงเวลาทำการนะครับของอุทยานแห่งชาตินะครับก็คือ 8:30 น.
8 โมงครึ่ง
นะครับไปจนถึง 4 โมงแลงครึ่ง
ครับ
นะครับหรือว่า 16:30 น.นะครับที่ส่วนตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าในช่วงของเทศกาลนะครับมันก็มีเรื่อยๆให้นักท่องเที่ยวนี่นะครับ
มีจุดกางเต็นท์บ่ครับที่นี่
ก็มีครับมีจุดกางเต็นท์อยู่ มีลานกางเต็นท์อยู่ข้างล่างนะครับ
มื้อนี้ก็ผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับข้อมูลที่ดีมื้อนี้ที่มาเที่ยวน้ำตกของเรามื้อนี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับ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 
มื้อนี้รายการของเราก็ได้เบิดเวลาลงแล้วสำหรับมื้อนี้ผมและทีมงานขอลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ